โครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่เกษตรกรรมเขตลุ่มน้ำป่าสัก และบรรเทาอุทกภัยในลุ่มน้ำป่าสัก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยการก่อสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำแม่น้ำป่าสัก เมื่อปีพุทธศักราช 2537 ทำให้ราษฎรส่วนหนึ่งต้องย้ายถิ่นฐานออกจากพื้นที่โครงการไปยังสถานที่แห่งใหม่ ที่หน่วยงานภาครัฐจัดหาให้ส่งผลกระทบในด้านอาชีพและรายได้ ด้วยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อยังประโยชน์แก่ราษฎร สนองพระราชประสงค์สมเด็จพระบรมชนกนาถในการดูแลทุกสุขของราษฎร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรีติดตามการดำเนินงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างต่อเนื่อง เพื่อแก้ไขปัญหาด้านความเป็นอยู่ ตลอดจนพัฒนาอาชีพให้แก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อน ทั้งระยะสั้นและระยะยาว เพื่อให้มีอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืนและมั่นคงนำมาสู่โครงการต่อยอดบริเวณพื้นที่โครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี โดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน จัดฝึกอบรมปรับแนวคิด การทำการเกษตรตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การปรับปรุงบำรุงดิน พร้อมมอบปัจจัยการผลิตได้แก่ ปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพและปอเทือง สนับสนุนการปลูกพืชใช้น้ำน้อย โดยการมอบปัจจัยการผลิตได้แก่ เมล็ดพันธุ์ผักและสารชีวพันธุ์ ส่งเสริมอาชีพด้านประมง การเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์ การเลี้ยงกบในล้อยางรถยนต์ และการเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติก จัดตั้งโครงการศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ด้านปศุสัตว์ อาทิ การเลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์
แรกเริ่มผมทำเกษตรตั้งแต่เล็กมาเลย แต่เป็นพืชเชิงเดี่ยว คือปลูกมัน ปลูกอ้อย ปลูกข้าวโพด ก็แฟนผมเป็นคนชอบต้นไม้อยู่แล้ว แฟนผมเป็นครูแต่เย็นมาเขาจะหาอะไรมาปลูก หามะม่วงหาอะไรมาทำแต่พอเราไปทำตรงนี้ไปแล้วอะเหมือนรายได้เราอีกช่วงว่างอะมันมีขึ้น ก็ค่อยๆปลูกกันไปเรื่อยๆ อย่างผลไม้ในสวนหนึ่งคือ ผมขายหน้าบ้านเลย เพราะว่า ลูกค้าประจำคือลูกค้าที่เป็น เขาเคยกินเคยอะไรแล้วว่า มันไม่มีสารเคมีจริง เขาก็จะมาต่อเนื่องอย่าง คือปากต่อปากไปเรื่อยอะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่ง บ้านแฟนผมอยู่วัดตะโก คือนักท่องเที่ยวจะไปเขตนั้นผมก็เอาไปวางขายที่นั่น แล้วอีกสถานที่หนึ่งก็คือ มันอยู่ระหว่างวัดตะโกกับ อยุธยาไลออนปาร์ค ผมสามารถขายได้สองที่ เศรษฐกิจ พอเพียงของรัชกาลที่ 9 ดีมากเลยครับสำหรับคนที่นำไปใช้ เพราะว่าหนึ่งคนที่นำไปใช้ จะเกิดประโยชน์กับตัวเองเยอะ ปลูกที่กินกินที่ปลูก เราก็ไม่ต้องไปซื้อคนอื่นเพราะเราปลูกเอง แล้วเราสามารถแบ่งปันให้พี่น้องได้ แล้วยัง ขอบคุณรัชกาลที่ 10 ที่ทรงต่อยอดส่งหน่วยงานต่างๆมาดูแลประชาชน ขอบคุณมากครับ
ปัจจุบันโครงการต่อยอดบริเวณพื้นที่โครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีได้เสริมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนท้องถิ่นในการเป็นแหล่งผลิตอาหารสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ซึ่งเป็นศาสตร์ทางรอดของเกษตรกรไทยในการช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะสั้นและสร้างความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจในระยะยาวทำให้ราษฎรมีอาชีพมีรายได้อย่างพอเพียงและยั่งยืน